ค่ะ นี่ค่ะสวัสดีค่ะพี่ติ๊กวันนี้คือถ่ายทำโปสเตอร์เป็นไงบ้างคะ
ก็วันนี้นะคะก็เปิดกองนะคะต้อนรับพี่ๆในการถ่ายทำโปสเตอร์เรื่องพิษรักก็ทุกอย่างก็ราบรื่นนะคะตามธีมนะคะตามคอนเซปต์ที่เราวางเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้น้องๆออกมาแบบว่าดูเป็นคู่คุณหมอที่ดูน่ารักฟุ้งฟิ้งน่ารักตามคอนเซปต์หน้าปก
เป็นไงอันนี้เราว่าจัดแบบว่าธีมเป็นกุหลาบสีชมพูมาเลย
คือก็คือความรักอะเนอะพิษรักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความเป็นแบบยูริซีรีส์ยูริเราก็มีความรู้สึกว่าเออมันจะต้องมีความหวานละมุนของเด็กผู้หญิงก็เป็นการผสมผสานสองอย่างและอีกอันก็คือเป็นคอนเซปต์ถ้าเราจะเห็นแบบว่าในปกนิยายเนี่ยจริงๆปกนิยายจะมีหลากหลายรูปแบบอันนี้ก็จะเป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะค่ะแล้วตอนเนี้ยถ่ายทำถึงไหนละ
ตอนนี้นะคะการถ่ายทำนะคะซีรีส์เรื่องพิษรักนะคะก็ไปประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะก็อยู่ในกระบวนการถ่ายทำแล้วก็รอเวลาในการทั้งตัดต่อ editing หาแบบทุกอย่างลงให้ลงตัวและ complete เนี่ยก็ใช้เวลาอีกนิดหน่อยค่ะ
ได้ได้เยอะแล้วเหมือนกันเนาะ
ก็ก็ก็พอสมควรค่ะ
ถูกใจไหมคะ
ได้ข่าว ได้ข่าวว่าพี่ติ๊กไปคุมหน้ากองเองแบบว่าเป็นไงคะถูกแบบแต่ละคนแบบว่าเล่นได้ตรงใจที่เราต้องการไหมคะ
อุ้ยเขาเก่งเดี๋ยวนี้เขาเก่งเดี๋ยวนี้เราแค่เสิร์ฟอย่างเดียวเป็นชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟชีเคว้งคว้างอยู่คนเดียวนอกนั้นเดี๋ยวนี้เขาเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เสิร์ฟขนม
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 <laughs> นอกนั้นก็จะปล่อยให้เขาเพราะว่าเขาจะมีทั้ง acting coach จะมีทั้งผู้กำกับอะไรอย่างเงี้ยช่วยในการดูแลคาแรคเตอร์ของเขาแต่ละคนซึ่งเขาก็ตอนเนี้ยเขาแบบลงตัวลงล็อกแล้วว่าคาแรคเตอร์เขาแบบเขาเดินมาสายไหนเขาทำแบบยังไงอะไรอย่างเงี้ยน้องๆค่อนข้างจะเรียนรู้กันเร็วแล้วก็ get เร็วแล้วก็ทำออกมาได้ดีดีดีเกินคาดด้วยค่ะ
อ่ะเอามาที่น้องๆแต่ละแต่ละคู่ว่าเป็นไงจิมมี่เจน่าคะพอแบบวันที่เราเปิดกองจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
อ่ะ
หมายถึงกองอะไรเหรอคะ
ไม่ใช่
มันที่เราถามซีรีส์แล้วเป็นยังไงบ้าง
อ๋อซีรีส์
วันวันนี้ก็นอนเยอะแล้วนะลูกนะบางวัน
ซีรีส์ก็ตอนแรกตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็แบบ ยังนึกภาพไม่ออกค่ะว่ามันจะเป็นยังไงแต่ว่าพอหลาย
อืม
ๆ คิวก็เริ่มจับจุดได้ว่า โอเค continue คืออะไรอะไรเงี้ยแบบเรียนรู้หลายอย่างมากตอน
Continue เขาเขาจะไม่รู้
ใช่ค่ะเพิ่งรู้ว่าการถ่ายละครหรือว่าถ่ายซีรีส์เนี่ย ผมนี่ก็คือเราต้องจำให้ได้ว่าเราทำอะไรบ้าง
คือตอน
ซึ่งอันนี้เป็นความรู้ใหม่ๆอ่ะยิ่งเรามีกล้องเยอะแค่ไหนอ่ะ นั่นคือจำนวนที่เราต้องถ่ายเพราะว่ามันมีแคบกับกว้างใช่ป่ะเราต้องแบบทำทุกอย่างเหมือนเดิมอะไรเงี้ยใช่
เออ เหมือนนางเก็บกดเลยนะ <laughs> คือตอนแรกบอกว่าอ่ะให้ลูกเล่นเป็นตัวเองก่อนซิว่าเป็นยังไง นางก็ใส่เต็มแต่เก็บ detail ไม่ได้บอกว่าหลังๆเริ่มแบบคอน control แบบว่าการ movement ของตัวเองเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองจะจำไม่ได้ละยังไงดี
ใช่ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็เก่งเดี๋ยวนี้เขาเก่งแล้วก็จำ continue จำทุกอย่างได้ค่ะแล้วเขาก็รู้แล้วว่าเอ้ยอะไรยังไง edit ตรงไหนเขาเริ่มเรียนรู้ของการทำงานแล้วค่ะน้องเล็ก
อ่ะนี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็แรกๆก็เหมือนน้องแหละค่ะ ก็มีตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ แต่ว่าหลังๆก็เริ่มชินแล้ว รู้สึกว่าการทำงานในกองอะค่ะ
อืม
ถ้าสมาธิเราดีเราโฟกัสอยู่กับบทเราอยู่กับคนตรงหน้า มันจะผ่านไปด้วยดี มันต้องมีสมาธิมากๆนะคะ เพราะว่ามันมีสิ่งก่อกวนหลายอย่าง อย่างเช่น ฉากที่พูดได้ไหมอะหนูใส่ชุดแต่งงาน พูดได้ไหมอะ
ไม่ได้
ไม่ได้หรอ เอาเป็นว่าฉากฉากที่ใส่ชุดใหญ่
ไม่ได้
ไปตัดออกนะคะ
มี
ฉากที่ใส่ชุดใหญ่ๆ
มี
กระโปรงยาวๆค่ะ
ซีได้ยากซีได้ยาก
หนูเดินเดินเดิน
เออ
โอ้โห พี่ข้างหลังอ่ะเหยียบเหยียบเหยียบผ้าคลุมหนู
อ๋อมันจะมีแบบว่าไม่ไม่ไม่แบบโอ้โห
มันล้างหัวหนูหนูเออเออ
นี่ขนาดลูกไม่พูดนะเนี่ย
อย่างงี้ ใช่ แล้วแล้วแล้วไอ้นี่กั้นขำอยู่แต่หนูเห็นเขาไม่ขำเราก็ต้องเข้ากับเขาเป็นฉากจริงจังมันก็ต้องแบบไปไปโซะกัน เราก็แบบโอเคเขาไม่ขำเราก็ต้องไม่ขำแล้วก็ฮึบไปฮึบมาฮึบไปฮึบมาสรุปหลุด สรุปก็หลุดอยู่ดี
ไม่ไหว
แต่ว่าใดๆก็คือสมาธิดีมากๆก็อย่างที่น้องบอกอะค่ะ แบบว่าเราก็ต้องจำ continue มันมีหลายอย่าง แล้วมันก็มีหลาย take เราก็ต้องเล่นให้เหมือนเดิมทุก take เนาะแต่ตอนนี้ก็เริ่มชินแล้ว
เดี๋ยวนี้เขาเก่งขึ้นเขา continue ได้แต่เจ้านี่เนี่ยคือมองหน้านิดนึงก็ขำเขาเป็นเด็กขี้ขำไงเป็นเด็กอารมณ์ดี <laughs> เขาเป็นเด็กอารมณ์ดีบางทีก็บอกว่าอุ้ยฉากรักอย่างเงี้ยไม่อยากเล่าเลยไหนทำซิทำยังไงนะ แล้ว
ไม่คือ
เออทำไงทำไง
คือเพิ่งคือเพิ่งค้นพบค่ะว่าคนเราอะถ้าเกิดมองหน้ากันแบบเนี้ย
เอาไม่ไม่ต้องไม่ต้องทำพี่ติ๊กทำทำไม่ทำไงทำทำทำ
อ๋อ
ไม่คือถ้าเกิดเรามองหน้ากันอะ
อ่ะทำยังไง
เราเราจะเห็น
อ่ะเดี๋ยวจะปล่อยมีมนะคะ เดี๋ยวจะปล่อยปล่อยมีมแต่ว่าต้องรอโปสเตอร์ออกก่อนนะคะอันนี้คือสิ่งที่คนภายนอกเห็นใช่
และ อ่ะอ่ะ
เออมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
ไหมคะอ่ะ พวกเรามา
และนางก็จะขี้ขำ
อะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ
แล้วก็หันมามองหน้ากัน อืม
ใช่แต่ว่าสิ่ง
นี่ถ้าหน้าผากชนอะ
แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นอะมันคือตาแบบอยู่อย่างเงี้ย
ไม่อะไรนิดนึงก็จะแบบว่าพี่ติ๊กคือเขาจะมา test กับเราตลอดว่าเนี่ยแล้วก็แล้วแบบมองงี้จะจะขำไหมจะอะไรไหมเขาจะมีความน่ารักเขาจะแบบว่าเออเป็นคนเด็กขี้เล่น
บางทีก็ขำจนเครียดอะ
ขำอยู่
อ่ะมาถึงคู่นี้บ้างพี่มิวกับเนเน่เป็นยังไงบ้างคะเปิดกองถ่ายทำแล้ว
อ่ะ ก็สนุกดีค่ะมิวจะเดินเข้ากองแบบชิวๆนะคะเป็นแบบว่าวิธีการจัดการตัวเองเพื่อไม่ให้ตัวเองเครียดก็ relax
ไม่มีคำว่าชิล
สนุกดีค่ะสนุกมาก
เนเน่เป็นยังไงบ้าง
สนุกค่ะ สนุกมากๆ แล้วก็ มันเป็นเหมือนบรรยากาศบรรยากาศกองของเราก็คือดีมากๆ พี่ๆทีมงานทุกคนก็คือน่ารักมากๆ แล้วก็จะมีแบบ สักพักหนึ่งพี่ติ๊กก็จะมาแล้วพี่ติ๊กก็จะเอาขนมมาด้วยแล้วเราก็จะเอาขนมมาด้วยทุกคนก็เอาขนมมาวางตรงกลางแล้วก็ต่อบทกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นบรรยากาศที่แบบ
เออ
homey มากๆแบบใช่น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็ทุกคนแบบ ทุกคนน่ารักทุกคนเป็นกันเอง ทุกคนชิลทุกคนแบบไม่เครียด แต่ทุกคนจริงจังในเวลาเดียวกัน ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ
คือในขณะที่หน้ากองจริงจัง ทางดิฉันผู้จัดก็จะชวนเด็กเล่น <laughs> ให้เขา relax คือแบบมีความรู้สึกว่า
ใช่
เอ้ย อย่าเครียด อย่าเครียดลูก อย่าเครียด อย่าเครียดอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นความจริงจังที่ relax
relax
ถ่ายฉากใหญ่ๆไปเยอะแล้วเหมือนกันนะคะ
ก็ก็พยายามเก็บให้ได้พอสมควรสำหรับแบบซีนซีนที่รู้สึกว่ามันเป็นซีนจุดขาย ซีนอารมณ์ ซีนใหญ่ๆอะไรเงี้ยก็ก็เก็บไปบ้างพอสมควรแต่ก็ยังเหลืออยู่อีกค่ะ
เรียกได้ว่าเราก็คือน่าจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ถูกต้องไหมคะ
ก็ตอนนี้ทุกอย่างดำเนินไปตาม plan ค่ะที่ที่
เรียกได้ว่ากลางปีนี้เราได้ชมแน่นอน
ก็ตอนนี้คิดว่าทุกอย่างกระบวนการต่างๆ ก็คืออันเนี้ยก็คือพยายามทำทุกอย่างตามตารางนะคะ แต่ว่าอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นการการที่จะถ่ายทอดอะไรเงี้ยมันอาจจะดูเวลาอีกทีนึง แต่ว่าค่อนข้างจะ complete ประมาณกลางปีนี้ก็คือทุกอย่างเสร็จสิ้นในการทำงานเพื่อจะให้แบบว่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมน้องๆนะคะ แล้วก็มาดูแบบว่าน้องๆเนี่ยเขาเล่นกันได้แบบอยากจะอยากจะเอาแต่ละซีนมาให้ชมมากค่ะ
พูดอีกทีสิคะว่าความสนุกของละครเรื่องนี้อยู่ตรงไหนบ้าง
จริงๆแล้วซีรีส์เรื่องนี้ค่ะมันมีมันมีหลากหลายอรรถรสมันมีหลากหลายรสชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่แต่ละวันแต่ละ day แต่อะไรเงี้ยคือจะมีมีทั้งเรื่องราวของความรัก ความโรแมนติก ความดราม่า ความอบอุ่น ความขี้เล่น ความ comedy ของกลุ่มเพื่อน คือเรียกได้ว่ามันมีอรรถรสครบทุกรสค่ะ
ก็แบบว่าน่าจะถูกใจเนาะ
น่าจะถูกใจเพราะว่าคือมันมันไม่ได้เป็น monotone เดียวกัน มันไม่ใช่ dark เลย แล้วมันก็ไม่ใช่แบบโรแมนติก คือทุกอย่างเป็นการผสมผสานแต่ละซีนที่ทำให้ในการเล่าเรื่องของเราเนี่ยมันมี monotone มันมีเรื่องราวที่เล่าแบบว่าให้รู้สึกว่าติดตามขึ้นลงขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะไม่ได้แบบราบรื่นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมาเดาตอนท้ายได้ว่าคืออะไรยังไงค่ะ
ทุกคนฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
อ่ะสาวๆพี่คู่พี่ใหญ่เขาจะนิ่งๆนิดนึงค่ะ keep keep cool keep cool <laughs> แต่จริงๆไม่ keep cool
เสียสละให้น้องพูดค่ะ
อะไรไงคะ
ก็ฝากซีรีส์เรื่องพิษรักนะคะ Poisonous Love ด้วยนะคะ เป็นซีรีส์ที่คิดว่าทุกคนต้องสนุกแล้วก็ลุ้นนั่งไม่ติดเก้าอี้นั่งไม่ติดเบาะแน่นอนนะคะ เพราะว่าทุกวันเหมือนที่พี่ติ๊กบอกนะคะ แต่ละมื้อแต่ละ day นะคะ
เพราะมันซิ่งมาก
หนึ่งวัน thousand situation นะคะ
เอาไม่ใช่
นั่งไม่ติดเบาะมันซิ่งมาก
นั่นไม่ได้จริงมากไม่ใช่แล้ว
ใช่ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนคงจะชอบนะคะ แล้วก็พวกเราก็ทุกคนเลยนะคะทั้งทั้งพี่ๆทีมงาน พี่ผู้กำกับ พี่ๆผู้จัดทุกคนก็คือแบบตั้งใจมาก ทีมนักแสดงตั้งใจมาก หวังว่าจะทำให้ทุกคนภูมิใจนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ฝากติดตาม pilot เร็วๆนี้ด้วยค่ะ
เอ้ย
เอ๊ะ โอ๊ย
กดดันกดดันนะ
มันกดดัน
อะไรนะ อ๋อไม่ไม่ไม่เร็วๆนี้เร็วๆนี้
ว่า เร็วๆนี้มีแน่นอนค่ะ คือเราเราทำไว้แล้วเพียงแต่ว่าอยากจะเสิร์ฟพร้อมๆกันหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการต่อเนื่อง
พี่ติ๊กเขาอยากแปลภาษา
เราเรา ไม่ เราอยากทำงานทุกอย่างให้มันแบบต่อเนื่อง continue ในการที่จะแบบว่า เอ้ย เรามีคอนเทนต์ที่จะลงเสิร์ฟเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆแล้วเวลาเราก็อ่านคอมเมนต์ต่างๆนะคะ ก็คือเราพยายามตอบโจทย์ทุกคอมเมนต์ทุกกระแสที่คอมเมนต์เข้ามาว่าต้องการแบบไหน เราอยากเสิร์ฟให้อยู่แล้ว เราอ่านทุกคอมเมนต์ เราไม่เคยพลาดในการที่จะแบบว่าละทิ้งทุกตัวอักษรที่ทุกคนเขียนคอมเมนต์มาว่าอยากได้อะไรต้องการอะไร เราพร้อมเสิร์ฟค่ะ เพียงแต่ว่าเรารอจังหวะและโอกาสเราเสิร์ฟกันแน่นอนค่ะ
เรียกได้ว่าบอกทุกคนได้เลยว่าเร็วๆนี้จับตาดูให้ดี
ใช่ค่ะ เร็วๆนี้จับตาดูให้ดีนะคะ เราก็ค่อยๆเริ่มยิง ไม่ว่าจะเป็นจับตา
จับตาไง
จับตาดู
ไม่ใช่ <laughs> เห็นไหมความทะเลนเนี่ย ก็คือเราจะเริ่มปล่อยทั้งนะคะ คอนเซปต์ของน้องๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคอนเทนต์นะคะ ของน้องๆ ก็จะมีมาให้ดูกันเร็วๆนี้ ในแล้วก็ในเรื่องราวของ pilot ที่ทุกคนแบบว่าถามบอกว่าอย่าหมกเม็ดอย่าแก้วมังกรอย่านู่นอย่านี้ เราไม่เคยหมกเม็ดค่ะ เราอยากจะปล่อยพลัง เราอยากปล่อยของมากเพียงแต่ว่าเรารอจังหวะ
เรากำลังเก็บไว้เป็นอัลบั้ม
ใช่ค่ะ เราพร้อมเราพร้อม
แล้วก็จะได้ปล่อยออกทีเดียวนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราพร้อมเสิร์ฟตลอดเวลาค่ะ
งั้นให้จินนี่ฝากช่องทางการติดตามกับแฟนๆหน่อยสิ
ได้ค่ะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ที่ X ไอ จี TikTok นะคะ แล้วก็ Facebook พิษรัก Poisonous Love ค่ะ แล้วก็ช่อง YouTube นะคะ North Star Entertainment ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะ
เก่งมาก
Welcome to Star Society.